สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะ ให้ขึ้นพลังงานห้าไม้เท้านะคะ The High Priestess นะคะ Transformation ค่ะ แล้วก็มีสองไม้เท้านะคะ Two of Wands ขึ้นมา ถ้าพลังงานของธาตุน้ำในตอนนี้มนคิดว่าคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอยู่ แล้วก็มันเหมือนกับสเต็ปทิศทางของการที่คุณกำลังถึงจังหวะเวลาของเรื่องราวเซอร์ไพรส์หรือหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ มีความรู้สึกว่า เอ้ย มันปุบปับฉับพลันมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่คุณแบบแผนตั้งใจเอาไว้เนาะ มันรู้สึกว่าชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงจัง แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันแบบเหนือความคาดหมาย มันเร็วกว่าที่เราคิดนะคะ มันค่อนข้างแบบทำให้ความรู้สึกเรามันแบบโห มัน มันว้าวอะ มันแบบจริงเหรอนะคะ มันรู้สึกมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับคาดไม่ถึง นึกไม่ถึงว่าจะเกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้น มีพลังงานของความมีคอนฟ lict ความมีอีโก้ตัวตนตัวเองนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับบางเรื่องบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ช่วงเวลาเนี้ยต้องบอกว่าอาจจะต้องลดความมั่นใจในตัวเองที่แบบบางเรื่องอาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง ก็การมั่นใจตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าเราอาจจะต้องเปิดรับเปิดใจฟังคนอื่นด้วยนะคะ รู้สึกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้หรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมันอาจจะมีความคอนฟ lict หรือมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่คุณได้รับมาเนาะ ช่วงเวลานี้อาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกตัวตนของตัวเองก็ได้ว่าแบบจะไปในเวไหนจะตัดสินใจอะไรแบบไหน นอกจากใช้เหตุและผลแล้วมันว่าคุณใช้สัญชาตญาณความรู้สึกค่อนข้างเยอะ บางทีเยอะกว่าเหตุผลอีกด้วยนะคะ พลังงานของการ planning พลังงาน partner และการ progress ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าใครที่มองหาพลังงาน partner มองหาพลังงานคู่ชีวิต หรือคนที่จะไปต่อในทิศทางใดๆที่เป็นการเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ มันมีโอกาสของการวางแผนวางแผน planning ที่จะเดินหน้าไปต่อหรือมีพลังงาน partner ในแบบที่คุณต้องการหรือในแบบที่คุณคิดได้นะ คือมันรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอได้เจอใครบางคนก็ได้ที่สามารถจะต่อยอด ในเรื่องของมุมมองในเรื่องของทัศนคติอะไรบางอย่างในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทุกคนเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะพลังงานเพิ่มเติมต่อจากนี้นะคะ step ของแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูซิเป็นยังไงคะ เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมา พลังงานเก้าถ้วย Seven of Water ค่ะ เจ็ดถ้วย มีไพ่กับเรื่องความรัก อุ๊ย สองถ้วยก็มา ยังไงเอ่ย และ The Wheel of Fortune นะคะ ฉะนั้นพลังงานที่ขึ้นมามันมีเรื่องของจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงจริงๆ การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ที่กำลังจะมาถึงการ progress ทิศทางการไปข้างหน้าทิศทางของการเปลี่ยนเพื่อที่เราจะได้ก้าวหน้าดีต่อใจมากยิ่งขึ้น มีพลังงาน partnership พลังงาน commitment ขึ้นมา การแบบว่าได้เจอกับพลังงานที่ใช่คนและโอกาสที่เราจะได้ลงเอยนะคะ กับแนวทางอะไรต่างๆในชีวิตโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นด้วย มีพลังงานความสุข มีพลังงาน happiness ที่เกิดขึ้นนะคะ ในเวของสถานการณ์ตรงนี้หรอ มันมองว่าเอ้ยมันก็จะไปใน step ที่ ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนั่นแหละ แล้วคุณเองก็น่าจะได้มีพลังงานความสุขพลังงาน happiness จริงๆนะคะ เจอคนที่ใช่หรือเจอคนที่ตรงใจถูกใจนะคะของคุณนะ อ่ามันเป็น step ของการที่คุณมี choice มีโอกาส มีทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงเวลานี้โอกาสที่เข้ามาในเรื่องของความรักอาจจะมีมากกว่าหนึ่งอ่าอาจจะมีการเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรแล้วมีจังหวะโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์หรือมีความก้าวหน้าที่ดียิ่งขึ้น เป็นจังหวะช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากไพ่กันหน่อยนะ แล้วก็แนวโน้มเพิ่มเติมนะคะที่จะเกิดขึ้นนะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะชาวธาตุน้ำ The Sun The Sun มา สิบถ้วยค่ะ พลังงานสิบถ้วย พลังงานหนึ่งถ้วย โอกาสของความรักที่เข้ามานะคะ เอ่อเป็นพลังงานความรู้สึกของการเริ่มต้นนะคะ เป็นพลังงานของเป้าหมายและโอกาส พลังงานความสุข happiness พลังงานความแฮปปี้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้เนาะ การได้เริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ การอยู่ในทิศทางของโอกาส intuition การอยู่ในทิศทางของสัญชาตญาณความรู้สึกแรงบันดาลใจ relationship ที่เรารู้สึกจะต่อยอดไปต่อหรืออะไรใดๆ มีพลังงานความสุขแน่นอน คุณได้เจอคนที่ตรงไทยตรงใจแล้วมีโอกาสเริ่มต้นหรือพลังงานแฮปปี้มาก เป็นกำลังใจให้คือรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะได้เจอกับเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำคะ ประมาณนี้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้เนาะ ตรงกับพลังงานตรงกับตัวตนของคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานไม่ตรงเนาะก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ